สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกๆท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง VIP tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ลาวสตาร์นะครับ ลาวสตาร์ของวันที่ 29 กันยายน 2565 นะครับ ลาวสตาร์ ก็คือเลขจากประเทศลาวนะครับ จะมีทุกๆวันนะครับออกทุกๆวันนะครับเวลา บ่าย 3:45 นะครับ บ่าย 3:45 นะครับของทุกวันทุกวันเลยนะครับ บ่าย 3:45 นี่คือออกแล้วเรียบร้อยแล้วนะ มันจะเริ่มหมุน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 อยู่ตั้งแต่ 3:30 ประมาณนี้ ใครจะเข้าไปชมตั้งแต่แรกๆตอนที่มันเริ่มออกก็ได้นะครับประมาณนี้นะแต่สำหรับช่วง 3:45 นี่ได้เฮได้กรีดกันแล้วประมาณนี้นะครับ ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมทุกคลิปทุกคลิปเลยขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะท่านใดที่เข้ามาใหม่หรือว่ามาเก่าที่ยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ท่านใดที่กดติดตามแล้วก็ไม่ต้องกดติดตามอีกนะครับให้กดไลค์กดแชร์อย่างเดียวนะครับประมาณนี้นะขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง vip tammada นะครับขอขอบพระคุณมากๆขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะเฮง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 นะครับแนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเป็นหลักนะครับส่วนท่านใดจะนำไปใช้ในการลงทุนก็ขอให้พิจารณาดูนะครับชนชอบค่อยจัดนะ ไม่ชนไม่ชอบก็ลุ้นๆกันไปลุ้นลมกันไปนะครับ สนุกสนานฝึกสมองนะครับประมาณนี้นะ เราก็มาชมดูซิลาวสตาร์มีอะไรบ้าง มี5มี6มี7นะครับเน้นที่5ก่อนนะครับ5 9 9 5 5 0 0 5 5 1 1 5 5 3 3 5นะครับ52อาจจะหายนะตกหล่นนะใครจะใส่52ด้วยก็ได้นะครับเผื่อมันมานะ6นะครับ6 9 9 6 6 0 0 6 6 1 1 6 6 2 2 6 63เลยก็ได้63ใครจะใส่62ก็ได้นะครับ ส่วนรอง คือ7นะครับ7อะไรคะนี่73 37นะครับ79 97 70 07 71 17นะครับลองนะ ส่วนรูดใครจะรูดบนรูดล่างนะครับเพื่อความปลอดภัยนะ5กับ6นะครับหรือใครชอบ7ก็จัดไปนะครับ7นะจัดไปนะ เน้นที่5กับ6นะครับประมาณนี้ตามนี้ประมาณนี้นะครับ ขอขอบพระคุณมากๆลาวสตาร์นะครับ 4:40 3:30 3:45นะครับได้เฮได้กรีดกันนะขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีแนวทางก็จะมาวางตามนี้นะครับขอขอบพระคุณมากๆครับสวัสดีครับ